นิทานเรื่องตานีน้อย ตอนที่หก ตอน ประเพณีวันลอยกระทง
นะโมเอ้ย วันนี้มันวันลอยกระทง ทำกระทงหรือยังล่ะลูก เดี๋ยวตากับยายก็จะลอยแถวหน้าบ้านนี่แหละ มีกระทงหรือยัง เดี๋ยวตาทำให้
โอ้โหใจดีผิดปกติ <laughs> มิน่าล่ะฝนถึงได้ตกมาทั้งวัน วันลอยกระทงแต่ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลย ไม่ต้องห่วง ฉันทำให้นะโมมาแล้ว เจ๋งหรือเปล่าไอ้ยาย สวยหรือเปล่า ไอ้เจ้านะโมเนี่ยนะ สวยไม่สวยไม่รู้นะ ไม่เอาก็ไปทำเอาใหม่ แหมยายทำให้สักอย่างก็ต้องเอาสิครับ จริงไหมเจ้าตูบ แหม นะโม มีแต่คนเอาใจ มันไส้จริงๆเลย <laughs> ฉันแค่พูดล้อเล่นนะ ไม่ได้พูดจริงๆนะโม มาตอนกลางวันนะ ฉันไปเก็บดอกบัวมา ฉันจะเอามาทำเป็นกระทงดอกบัวถวายพระแม่คงคา แต่ที่วัดนะโอ้ดูท่าจะมีงานใหญ่เลยเชียวแหละผู้คนมาจัดร้าน สงสัยถ้าจะมีของขายเยอะแยะเลย ท่าน้ำก็จัดไว้ซะสวยงาม สงสัยคืนนี้คงมีคนมาลอยกระทงที่หน้าวัดเยอะน่าดูเชียว นะโม แล้วเราอะจะไปกันตอนไหน ฉันน่ะพร้อมตลอดเวลาเลย งั้นเราก็ไปกันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปรับเพื่อนฉันไปด้วยอะ ไปกันหลายๆคนก็จะสนุกดี เพื่อนฉันน่ะชื่อเจ้าเก่ง เพราะมันเจ้าเก่ง ตานีน้อย เธอพายเรือตามฉันมาได้เลยนะ ไม่มีใครมองเห็นเธอหรอก ฉันรู้ เพราะเรือที่เธอพายน่ะ เป็นเรือที่เธอเสกขึ้นมา แหม นะโม แสนรู้จริงๆเลย แต่มันก็ไม่แน่นะ ขนาดตาเธอยังเห็นฉันเลย ก็อาจจะมีใครบางคนเห็นฉันบ้างนั่นแหละ แหม เถียงเธอไม่ค่อยจะทันเลย มามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า เธอเคยรู้ประวัติของวันลอยกระทงไหมล่ะ ตาฉันเคยเล่าให้ฟัง ฉันจะเล่าให้เธอฟังเอาไหม เออ ขอคิดดูก่อน ไม่ต้องคิดแล้ว จะเล่าเลย จะเล่าให้เธอฟังนี่แหละ แต่จะเล่าสั้นๆนะ จำไม่ได้อะ <laughs> เธอนี่มันสุดติ่งจริงๆเลย ขอไปของสักหน่อยอ่ะนะ วันลอยกระทงนะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่ง เป็นประเพณีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อลอยกระทงบูชาพระอุปคุตเถระที่บำเพ็ญภาวนาอยู่ในสะดือทะเลอ่ะ เธอรู้จักหรือเปล่า จะรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่เคยไป ขัดตลอดเลย อ่ะ ต่อนะ แต่บางคนก็ไหว้ขอขมาพระแม่คงคาอย่างเธอนี่ไง ภาคกลางก็ลอยกระทงตามปกตินี่แหละ จุดพลุเล่นไฟ จุดดอกไม้ไฟ แต่ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าลอยยี่เป็งอ่ะ ลักษณะเป็นโคมกระดาษแหละ แต่ใช้จุดไฟแล้วก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้าเต็มท้องฟ้าเลย สวยงามดี แต่ก็อันตรายนะ ตกบ้านใครแล้วไม่เลย แต่ที่แน่ๆนะ ประเพณีลอยกระทงเนี่ย สาวๆว่าเขาจะมาประกวดนางนพมาศกัน ใครที่มาประกวดก็สวยๆกันทั้งนั้นเลย ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยมั้ง ตาฉันเล่าให้ฟัง เนี่ย ทั้งหมดเท่าที่ฉันจำได้อะ อืม น้าโมนี่ก็เล่าเก่งเหมือนกันนะ เล่าซะจนฉันจินตนาการเห็นภาพได้เหมือนกันแหละ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ฉันว่าเราคงไปกันได้แล้วล่ะ เพื่อนเธอคงรอนานแล้ว เนี่ย หยุดเล่าอยู่นานเลยนะ ป่านนี้เพื่อนเธอคงไปกับเพื่อนคนอื่นแล้วมั้ง นะโม ดูสิในคลองน่ะ กระทงลอยมาเต็มเลย เขาเริ่มลอยกระทงกันแล้วนี่นา เดี๋ยวกระทงของฉันเอาไว้ลอยตอนดึกๆดีกว่า แสงเทียนจะได้กระทบบนผิวน้ำสวยๆ โอ้โห ในคลองนี่คนเต็มคึกคักไปหมดเลย ต่างก็พายเรือมากันเต็มคลองเลย โอ้ย กระทงลอยมาโดนพายฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้กระทงมันล่มนะ ของใครก็ไม่รู้ ขอโทษขอโทษ นี่ไงตานีน้อย เส้นทางคมนาคมทางเรือ ดูสิ คนมาเต็มเลย เรือเยอะแยะไปหมดเลย สวยนะ ตราบใดที่ยังมีของและยังมีน้ำ แต่ก่อนเนี้ยนะ บ้านฉันน่ะ เรียกว่าหน้าบ้านติดคลอง แต่ตอนนี้เรียกว่าหลังบ้านติดคลอง หน้าบ้านติดถนนไปซะแล้ว
นะโม ฉันเอาดอกไม้ไฟมาฝาก ฉันซื้อไว้เป็นโหลเลย ซื้อเผื่อเธอด้วยแหละ สองโหล
อ่ะฉันชอบนะ เก่งขอบใจอะ <laughs> ดูสินั่นยี่เปงลอยมาหาเราเต็มเลย
เอ้ยนั่นสินะโม มาเยอะเลย <laughs>
เอ๊ะเก่งหลับเร็วๆมันจะโดนหัวอยู่แล้ว
นะโม ดอกไม้ไฟกับพลุยังเหลืออยู่เต็มเลย เร็วเร็วเร็วเล่นกันก่อนนี่มันก็มืดค่ำแล้วนะดึกแล้ว
เก่งเก่งนายจุดแล้วโยนไปที่หนามเลยนะ
อ่ะอ่ะได้เลยได้เลย นะโม เงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วด่วนแล้วจุดดอกไม้ไฟจุดพลุหน้าสวยจังเลย
โอ้โหสวยจัง เก่งฉันจะไปส่งแทนแล้วนะ ดึกมากแล้ว
ขอบใจนะนะโมที่มารับฉันไปเที่ยวน่ะ ไว้คราวหน้าเจอกันอีกนะ
ได้เลย นะโม ฉันพายเรือไปเป็นเพื่อนเธอนะ เธอจะได้มีเพื่อนพายกลับไง จะได้ปลอดภัย อุ่นใจ ได้เลยตานีน้อย เธอตามมาละกัน บ้านเก่งก็อยู่ตรงนี้เองไม่ไกลนะเนี่ย แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ส่งเก่งแล้วเรากลับกันเถอะ นั่นแน่นะโม เธอจะทำอะไรอะเก็บกระทงหรือไง ก็ฉันแค่อยากจะรู้นะว่าข้างในมันมีอะไรขอเขี่ยดูหน่อยได้ไหมอ่ะ มันไม่ดีนะนะโม เพราะบางคนเขาตัดเล็บหรือใส่เส้นผมลงไปเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ฝากโรคภัยไข้เจ็บไปกับพระแม่คงคา เธอไปหยิบมาอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะ รู้ไหม โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไป ตานีน้อย เราลอยกระทงกันดีกว่า แล้วค่อยกลับบ้าน ป่านนี้ตากับยายลอยอยู่แล้วล่ะ ป่านนี้บ่นอุ๊บอะด้วย ฉันลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไว้ปีหน้า พวกเราเข้ามาลอยกระทงกันใหม่นะ